จังหวัดอ่างทองเข้าถึงสิทธิสวัสดิการและพัฒนา คุณภาพชีวิตโดยมีวัตถุประสงค์ให้ผู้ดูแลและคนพิการ ในพื้นที่ชุมชน ได้รับความรู้ความเข้าใจ ในการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการและพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยมีผู้เข้ารับ การอบรมทั้งหมด ทั้งจำนวนทั้งสิ้นห้าสิบคน คนบกพร่องทางการเรียนรู้จังหวัดอ่างทอง ได้กำหนดแผนงานโครงการเสริมความเข้าใจความรู้ คนพิการทางการเรียนรู้จังหวัดอ่างทองเข้าถึงสิทธิสวัสดิการและพัฒนา พัฒนาคุณภาพชีวิตสนับสนุนโดยกองทุนส่งเสริมพัฒนาพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้รับได้รับการ ได้รับการจัดสรรงบประมาณเป็นเงินทั้งสิ้น เก้าหมื่น สองพันสี่ร้อย และได้รับการสนับสนุนวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิสิบสองท่าน ข้าพเจ้านางสาวกัญญามีสวัสดิ์ ซึ่งในนามคณะทำงานจัดอบรมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ในโอกาสนี้ด้วยบัดนี้เวลาอันสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและเปิดการฝึกอบรมในลำดับ ต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณกัญญานะคะก็ขอสวัสดีรู้จังหวัดอ่างทองนะคะโดยมีคุณกัญญาก็ เป็นประธานชมรมแล้วก็ขับเคลื่อนโครงการนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นโครงการที่ที่ถือว่า เป็นโครงการที่ดีนะคะแล้วก็เป็นโครงการสุดท้ายของปีงบประมาณนี้นะคะซึ่งเราเองก็อยากให้คุณกัญญาทำแบบนี้
สมัยก่อนเวลาเรามีประชุมเรามีอะไรเราก็จะแจกอย่างนี้นะคะพรบคนพิการเราเรียกสั้นๆว่าพรบคนพิการ มันกำหนดสิทธิ์ ที่เราพึงจะได้รับ เราพึงจะได้รับนะคะไม่ใช่เราต้องได้รับ มันก็บอกหลายอย่างเลยว่ามีอะไรบ้างเขาทำไมเขาถึงมี
พื้นที่ใกล้บ้าน เขาเรียกว่าเป็น ซี เอส อาร์ เป็นสาธารณประโยชน์ เช่น เอาไปทำงานตามวัด ตามโรงเรียน เนาะ อันนี้เป็นการจ้างเหมาเชิงบริการ
สามห้าวงเล็บเจ็ดใช่ไหมคะมันมันก็จะสะดวกถูกไหมคะเขาไม่ได้ไปทำงานที่ที่สถานประกอบการเขา
เชิงสังคม
อ่าใช่ค่ะเขาเป็นอาชีพอิสระก็ได้ใช่ไหมคะถูกไหมคะคือนั่นมันเป็นผลดีของของคนพิการค่ะเพราะบางคนอ่ะไม่สามารถเข้าสังคมได้ถูกไหมคะทำงานร่วมกับผู้อื่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่ออยากจะเป็นอาชีพอิสระมากกว่าค่ะ
อืม อืม อ่าปีที่แล้วที่ผ่านมาสองปี
นะครับที่ไปอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนภาคีนะครับก็จะมีบุคลากรสองคนเดี๋ยวเชิญข้างหน้า สองคนนะครับประจำหน่วยบริการนะ คนแรกก็คือ คุณครู ขอหลวงขอพูดชื่อเล่นนามสกุลนะครับขออนุญาต
ขั้นขั้นตอนแรกเลยนะคะ คือต้องการทำบัตรคนพิการถูกต้องไหมคะคนอ่าเป็นเด็กอายุเท่าไหร่คะ ประมาณสิบหกสิบเจ็ดค่ะ งั้นแนะนำว่าติดต่อไปที่กลุ่มงานจิตเวชก่อน เพื่อนัดหมายในการประเมินเพื่อออกเอกสารรับรองความพิการ
อันนี้มันต้องเป็นไปตามกระบวนการไหมคะหรือว่าจะไปที่ศูนย์เวชได้เลยอะค่ะ
อันนี้เบื้องต้นแจ้งให้ทราบค่ะ คืออาจจะต้องโทรไปเพื่อนัดเป็นคิวอะค่ะ เพราะว่า ขั้นตอนในการประเมินเนี่ยค่อนข้างมีคิว แล้วก็ต้องนัดหมายเวลา
ว่าประมาณว่าจะต้องไปหาหมอโรคทั่วไปก่อนว่าน้องมีอาการแบบ
ยุนะคะเขาก็จะเขียนผิดนะคะเขาจะไม่เข้าใจความหมายของตัวอักษรนะคะด้านการเขียนด้านการอ่านด้านการอ่านก็เหมือนกันเขาจะผสมพยัญชนะอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้นะคะมีใครมีใครเจอเหตุการณ์นี้ไหมคะ การคำนวณเหมือนกันค่ะเขาจะไม่รู้ค่าของตัวเลขไม่รู้เครื่องหมายไม่รู้สัญลักษณ์ต่างๆของการคำนวณนะคะมีใครเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมคะตอนเย็นๆลูกลูกหลานที่บ้านนะคะ
เลยนะคะขึ้นไปเขียนให้ไวนะคะอ่า เพราะฉะนั้นจากที่ที่ที่บุกเข้ามาทำงานตรงนี้นะคะ สิ่งที่มันเป็นอุดมการณ์เลยเนาะสิ่งที่มันเป็นอุดมการณ์เลย มันก็คือที่มาที่ไปว่าทำไมเวลาลงพื้นที่เนี่ย ลูกของคนพิการแต่ละคน ที่เขาเข้ามาขอร้องขอให้เราช่วยเหลือเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่เดี๋ยวจับลูกก็เขียนก็ลูกแล้วตัวเองไม่ได้เขียนเลยค่ะ มัวแต่จับลูกนะคะเพราะฉะนั้นอาการอย่างเงี้ยก็เลย เอ่อคุณเรียนปรึกษาท่านอาจารย์พิจิตรนะคะคิดว่าเป็น
แต่ถ้าคนที่ให้สะดวกคนที่สะดวกก็อาจจะให้ย้ายที่นั่งนิดนึง นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะจะไอจะจะบอกความเหตุผลในเรื่องของการย้ายที่นั่ง นะครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าจะให้พัฒนาน้องเราต้องรู้ก่อนว่า เราจะพัฒนาน้องเขายังไงเอาน้องมาเป็นตัวตั้ง ตอนนี้น้องเนี่ย อ่านออกเขียนได้ไหมคะ อ่านออกเขียนได้ไหมคะ ไม่ได้
คุณป้า ทดลองทำหรือยัง ยังไม่ได้ทดลองทำ ศึกษายังว่ามีส่วนผสมอะไร ยังใช่ไหมครับแต่ใจอยากทำถูกไหมครับ step แรกเลย นะครับ หาความรู้ก่อนในโลกโซเชียล คุณป้าใช้ ใช้เอ่อเขาเรียกว่า Google Search หาข้อมูล
เยี่ยม สุดท้ายนะคะเฮ้